ทุกคนค่ะเราเห็นกระเช้าแล้วค่ะนู่นนั่นคือกระเช้าไปแล้วเขาไปแล้วทุกคน โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
มันลอยขึ้นสูงจัง
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตื่นเต้นไงแม่
อันนี้ตื่นเต้นเกินแล้วเนี่ย
โอ้โห นั่งสูงสุดได้แปดคนนะคะ ถ้ามีเด็กด้วยเก้าคนได้
เดี๋ยว
เราต้อง ภูเขาภูเขาสวยจังเขียวชอุ่มเลยบ้านเราก็จะมีภูเขาแบบนี้อยู่ที่ภาคเหนือนะคะ
โคราชก็มี
เขียวชอุ่มเหรอ
บ้านฉันก็มี
แม่แถวบ้านภาคอีสานมีแต่ภูเขา
แล้วแต่เขาเขาเขาที่ญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้
เมฆลอยต่ำมาก นี่หรือกระเช้าลอยฟ้า
ตอนแรกเป็นง่ายหรอกเขามองจะถ่ายรูปกันอยู่
แก๊งนี้นะคะเขามี
สี่หกเนี่ยสี่
มีแต่วัยรุ่น
พิษก็ได้มา
เดี๋ยวพอกระเช้าไป
แปดเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจะถ่ายรูป ให้เขาถ่ายไปเช็คค่าสวยๆเราไม่เอาก็ได้ แต่ลงกระเช้าเสร็จให้ไปยืนรอด้วยกันจนกว่าจะเจอผมพูดง่ายๆอย่ายังไม่เจอผมห้ามออกไปไหนเด็ดขาดเพราะเราจะเดินไปไหว้พระพร้อมกันโอเคไหมครับนี่กระเช้าสองอ่ะ
อ่า พิษมา
กระเช้าสามครับ
จะได้เป็นแปดไง
สองสี่หกแปด
ครบแล้วแปด สองสี่หกแปด
อันนี้กระเช้าไหน อันนี้กระเช้าสามมีใครบ้างครับ
นี่ไง นี่ไง
สาม
เสียนนท์เสียนนท์นั่นเองเสียนนท์
เดี๋ยวพี่ไปกระเช้าสุดท้ายกับผมเสียนนท์ขึ้นมากับครอบครัวครับ มาเสียนนท์
มามามาครอบครัวมา
เสียนนท์กระเช้าเก้ากระเช้าสามครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นนะคะ
นี่เลยนี่เห็นไหม
ถ้าวิ่งมากคือสิมวนเนาะ
ยางมาเบิดเนี่ย
เขาทำบันได
แต่ว่าถ้าไม่หน่อยประมาณ
อยู่ใต้กระเช้าเลย
แมนคือสิยางไหววะ
แต่ว่ามันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันมันเสียวไง มันเสียว แต่ว่าพอนั่งได้แต่มันเสียว
อย่างอย่างช่วงพายุเข้าที่เนี่ย กระเช้าจะปิดเดือนหนึ่งปรับปรุงใหม่แล้วก็ทุกคนต้องขึ้นนั่งรถ นั่งรถบัสแบบเมื่อกี้แหละ
กี่ชั่วโมงอะนั่งรถบัสขึ้นไป
ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้
สี่สิบห้านาทีประมาณ
เอารถบัสมาต้อน
พ่อ
ไง
พ่อมาทางนี้ถ่ายรูปให้หลาน
มีน้ำตกด้วยนะนั่น
แล้วถ่ายรูปให้พ่อ
ป๋อมแปมมึงจะยางดูแลวอีภาคนี่
เอาพ่อมาถ่ายรูปให้หลานเนี่ยกดถ่ายได้เด้อ
โอ้ยซุ่มนี่แหม่
แต่กูใต้เออน้ำตกมีน้ำตก
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยลองหันไปดู เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าไอ
มันเริ่มชินแล้วเริ่มชินละ
กดถ่ายในวิดีโอเลย
ชอบลงตรง
เริ่มชินละเริ่ม
และเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ
ชินละ
ที่สะพานหัวมังกรที่ระหว่างมาเก๊ากับ
มัน
ฮ่องกง
อุ้ยเฮ็ดละโง่เริ่มชินแล้วเริ่มชินละ
เดี๋ยวให้มันสว่างก่อน
ยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อค่ะ
เอมิเชอร์อะไรดีโอนะแม่
เจียว
จีอาร์
เนี่ยเครื่องบินขึ้นตลอดเวลาเลย
เอาอย่าง
เอาบันไดมันขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอ
แมน
ถึงกระเช้าเลยครับ
กี่วัน
ให้มันเห็นวิวนะพ่อ
อุ้ยเป็นวันเลยเนาะเดินอ่ะ
ขอลงขอลงบันไดได้ไหม
อุ้ยน้ำตก น้ำตก อุ้ยน้ำตกอยากเล่น
อ๋อนั่นไงน้ำตกเล็ก
น้ำตก
นั่นงานนั่นไงจะถึงแล้วอ่ะ
ยัง
ๆในห้อนสิขึ้นอีกอยู่
เดี๋ยวไป
สอง
แต่นับเบิ้งสามสิบนาทีเหรอ
โอ้มันสูง อันนี้ขึ้นอย่างที่สูงสุดแล้วเนี่ยมันจะไปนี่
Thank you very much ป๊าป๊า
สูงที่สุดในฮ่องกง
ให้พี่นั่งถ่ายอยู่ไหน
ป๊อปแอมจะยางรู้แล้วอีผักเอ้ย
อะไรนะพ่อ
มันเสียง
มันเดือง
เออใส่แว่น
อย่ายางดูไรสูโอ้
พี่น้องงามแห้ง
แต่ว่ามีแต่ต้นไม้แบบเดียวเดียวเลย
แมนต้นเฟิร์นหลายค่ะ
อืมถูกใจอีต้นเฟิร์นอีหามเอ้ย
ว่าต้นอื่นต้นเฟื่อนหลายครับ
เจ้าคอยหูอยู่ว่าเจ้าได้คอยกบความยันนั่น
ใช้ต้นเฟิร์น
เขาบอกยายไรสู้ๆนะคะ
สู้ๆกลัวจริงๆนะไม่ได้กลัวเล่นๆนะเนี่ย
เงียมือแตกไปดอก
เมื่อกี้ให้
ตายไปทางเนี้ยสวย
เงียหำกระแต
เอาใหม่เลย
โอ้ยอีป๊อปออมแอมกระยางดูดูอีสันดานนี่
เอาข้างอีกข้างต่างแบบนี้ได้
เปลี่ยนขบวนดอกจังหน่อย
อันนี้มันแก๊งวัยรุ่นไงพ่อ
ไอ้รุ่นแมงว่าเถาพ่อตายเลยไอ้รุ่นมองไรบุ
ทุกคนดูใครจะทำสะดุดรองเท้าสงสารมากเดิน
ใช่
เดินจนง่าย
คนกิน
มือออกเนี่ยมันเข่ากล้องเขา
จะไปซื้อใหม่จะไปซื้อ
วันนี้กิติจะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยังไม่ถึงลูกที่สามเนี่ยต่อไปเนี่ย
อะไร
อีกลูกหนึ่ง
บยานนั่นละ
เออ
แต่อากาศดีนะ
ให้หน่อย
อากาศดีดี
บอยจะเห็นน้ำมันเลย มันเป็นวางเปล่าไงมันก็เลยแบบ
เฮ็ดต้นไม้ภายในเฮ้ย
โอ้ย
มาเดี๋ยวจะเห็นบันได
พี่ว่าเดี๋ยวมา
หนึ่ง
นั่งลงค่ะ
เอานั่ง
อุ้ยต้นบักไม้ผงก็คือบ้านเฮากับมีติ
นางได้สูจะอีหยัง
อยากมาทางนี้ตัว เอามือออกมันบังเขาจิตถ่ายรูปให้เขา
เอามือออกก็กูซอกตายมึงจะเอาไหน
อะไรบัง
ไม่ได้ถ่ายหรอกอ่ะ
โอ้ยยังล่ะ
โอ้แปมไทยมาดูไทยมาเลย
ฟ้าลมเย็นมากเลย
บักหน่อยโอ้บักหน่อยรับตาเธอไห้กูว่าแล้ว
หนึ่งสอง
ไห้ก็พี่
หนึ่งสอง
พี่แกเอายกกล้องขึ้นอีก
ได้
ยกกล้องขึ้นไปอีกหมายถึง
โอเค
ไหนแกะ
ไอ้มองไม่เห็น
ไปอะมาเนี่ย
ใครอยู่มันมีลม
ใช่มัน
คนนะไม่สนใจสนใจวิว เออแบบเนี้ยหนึ่งสองหนึ่ง
อ่าฝั่งเราก็คือฝั่งฮ่องกงฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งมาเก๊านะครับ นี่
ก็รอดไป
มังกรจะมังกรชนกันหันหน้า
ลอดใต้ทะเลใช่ไหมครับ
หันหน้าสู้ กันใช่ครับ ยาวที่สุดในโลกอันนี้
อุ้ยถึงสักที
ไอ้ยกขึ้นอีก นั่นแหละ
ลอยไปมุดใต้อุโมงค์แล้วก็โผล่ขึ้นมา
ไอเด็ก
ถูกไหม
นิสัย
อยู่ใต้ทะเลยาว
ผู้ใดพาเห็น
ก็นั่งในสะพาน
เดียวมาก
ใช่แต่มีสะพาน
เข้มเข้มจะยางรู้หลาย
เอาหนึ่ง สองสามเดี๋ยวแป๊บเดียว
จะอยู่ใต้จะอยู่ใต้ทะเลได้ไงอะ
หนึ่ง
นางร่วงเลยโอ้ย
หนึ่งสอง
โอ้ย
พีทเธอดู
เงียมือยายไล่พี่น้อง
เคยเห็นไหม
ท้องหมดคาถาอุ๋งอิงมึง
ทางลอดใต้ทะเล
เอาใหม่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 
ใต้ทะเลยาวที่สุดในโลกเดี๋ยวฟังก่อน
นี่นี่ลอดลงไปแค่นี้
ป้า
สะพานถูกไหม
อ๋อเป็นหัวงูเป็นมังกร
เป็นสะพาน เป็นอุโมงค์ใต้น้ำยาวที่สุดในโลกก็คือตรงนี้
รู้รู้
แต่เรามองมันเหมือนแคบนะ
รู้ แต่มันเป็นสะพานต่อไปถูกไหมนู่นน่ะ
ใช่
เออแต่ลอดอุโมงค์ตรงนั้นอ่า
โอ้ยหลอดตายแล้วกูหอนแล้ว
มังกร
มุดเพื่อมันมีอะไรเฉยๆแหละ
ใช่ประมาณหนึ่ง
อืมมันเป็น
บัดเมื่อคือสิบยานดอก
อืม
อีหลี
บาดพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับคุณ
ถ่ายคลิปแล้วขอยกูประกาศบรรยายเลย
สะพานสะพาน
ยอด
นี่บอกอุโมงค์ใต้น้ำเพิ่นว่าน่ะ
ใช่แล้ว
ทำไมเขาไม่พาเราไปอะ
มันต้องฝั่งไปข้าม
เราจะไปมาเก๊า
อยากไปอะ
ฝั่งนู้นคือฝั่งมาเก๊าใช่ไหม
โอ้เป็นจะลงลึกแท้ถ้าไปลงลึกจริงๆ คือเรือจะวิ่งข้ามไม่ได้เลยนะ
มาเก๊าคือหมู่เกาะคือเหมือนกัน
น้องมือมือพอ
เกาะมาเก๊าอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็เคยเห็นแล้วยานนี่อย่างนี้แหละ
โอ้ยสูงข่อยดำเบิดล่ะเห็นละ
เซตเข้าไปตัวโอ้ยเสร็จ
ชิวๆค่ะ
เฮียแตกซิวๆแบบเฮียแตก
เห็นแล้วเหงื่อแตก
อ๋อพี่น้องคะถึงแล้ว
ว่าจะไม่ขึ้นนะเมื่อกี้น่ะ
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
แล้วแล้วแล้ว
อีกลูกหนึ่งก็ถึงแล้ว
ไหนขึ้นไปถึงไหน
ยังไงจะเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเราก็ต้องกลับไปอีกรอบ
เข้าใจแล้วไม่
ไม่เราก็ไปไหว้พระก่อน
ไม่ไม่จริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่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 มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ดูดูจากที่ขึ้นมานะ ก็คือขึ้นเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมขึ้นมาที่
ผู้ใดเห็น
สูงสุดแล้วก็ลงไปตรงนั้นแหละ
เออ
อ๋อ เหมือนเราขี่
เนี่ยลงแล้วเนี่ย
พี่พีทตอนเราขี่มาเราอยู่ฝั่งทะเลฝั่งนู้นใช่ไหม
นู้นใช่
อ๋อ
ไหนฝั่งไหน
แน่มามันเห็นหยอดอันนี้อยู่หนูแน่มาหนูก็ว่าอยู่
ก็ใช่ไงเราอยู่ฝั่งนู้น
เอ๊ะพี่น้อง
ประเทศมาเก๊าเดี๋ยว
ถ้าเกิดเราไม่ได้ขึ้นจากเช้าเราก็จะมองไม่เห็น
มาเก๊าใช่ไหมตรงนู้นอะ
ใช่ฝั่ง
มาเก๊าเป็นประเทศหรือเป็นจังหวัด
ถ้าช่วงพายุเข้าเราจะมอง
ปกครองตนเอง
ไหนไหนมาเก๊า
พูด
เป็นเขตปกครองตนเอง
โอ้ยอย่าอยากเบิ่งได้อสอเบิ่งเจากของให้มันรอดซะก่อน
เหมือนไทยลาวอย่างนี้บอก
ใช่
บัตรยานมายานแนวนี่เนาะ
ไม่เหมือนพัทยาอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจจะคล้องอะไร
บัตรบัตรยานมายานแนวนี่ไหมมันไปหอบโลกบ่ยานนะ
แต่บรรยากาศดีนะ
ขาบ่ติดพื้นผู้ใดกะยานบ่ได้
พี่กันชัยแม่แอนบอกว่ามารอบหน้าจะพาไปเที่ยวมาเก๊าแม่แอน
มีอย่างนี้ไหม ถ้ามีอย่างนี้ไม่ไป
แม่จีราพรอ่ะ
มีอย่างอื่นที่เป็นแบบ
โอ้หมอกเมฆ
แม่แอนนาคือแม่จี
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ
แล้วเจอกันค่ะพี่น้อง
แม่ที่เอาขนมมาให้เมื่อวานอ่ะ
เอามึงมา.